สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันพุธที่ สิบสี่ ตุลาคมนะคะ สำหรับราคาทองคำในช่วงนี้ก็กำลังขึ้นทดสอบแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ เปิดตลาดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ราคาขึ้นชนแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ แต่ยังไม่ผ่าน ถ้าผ่านได้ก็จะมีโอกาสไปต่อที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า เหรียญนะคะ ส่วนข่าวอื่นๆ ประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์ระบุว่าเป็นเรื่องยากที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนนี้ แล้วก็มีโพลรอยเตอร์คาดว่าจีนจะเติบโต หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สามนะคะ ส่วนรัฐบาลญี่ปุ่นก็มีการปรับลด ประเมินภาวะเศรษฐกิจว่าตอนนี้เศรษฐกิจญี่ปุ่นชะลอการฟื้นตัวนะคะ ขณะที่ต่างประเทศก็ซื้อสินค้าและบริการจากญี่ปุ่นลดลง สำหรับในคืนนี้นะคะ ช่วงทุ่มครึ่งก็จะมียอดขายปลีกนะคะ แล้วก็มีดัชนีราคาผู้ผลิต ส่วนภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะกำลังขึ้นชนแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ ซึ่งบริเวณนี้ก็ไม่น่าจะผ่านได้ภายในครั้งเดียวนะคะ น่าจะมีการย่อตัวลงมาก่อนนะคะ แต่ถ้าผ่านได้ก็มีโอกาสที่จะไปต่อที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า เหรียญนะคะ แนวต้านวันนี้ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้า แนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก นะคะ แล้วก็ให้ trading long เมื่ออ่อนตัว สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ